สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Harley Davidson Softail BREAKOut รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ เครื่องยนต์ Twin Cam เก้าสิบหก Cubic หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ cc นะคะสำหรับคันนี้ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กิโลเมตรค่ะ สำหรับ Harley Davidson BREAKOut ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะลูกค้าเป็นสเปค ห้า HD ค่ะ คันนี้เป็นรถนำเข้าโดยศูนย์ Power Station Thailand นะคะ รถผลิตที่อเมริกาค่ะนำเข้าโดยศูนย์ไทยนะคะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีคาดเป็นเส้นลวดลายแบบนี้ค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีเพจเป็นวงกลม Harley Davidson แบบนี้เลยนะคะ ส่วนบังโคลนหน้าบังโคลนหลังค่ะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ บังโคลนหลังก็จะมีเส้นลวดลายเชื่อมกันกับตัวถังน้ำมันค่ะ นี่เลย สำหรับ คันนี้นะคะก็เครื่อง Twin Cam เก้าสิบหก Cubic นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ cc ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ แล้วก็ของแต่งค่ะก็จะมาพร้อมกับท่อ Bassani นะคะ เป็นแบบ สองออกหนึ่งนะคะ กรอง Screamin Eagle ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแฮนด์ค่ะ แฮนด์เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นแฮนด์สูง สิบสอง นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยนมาแล้วเช่นกันเป็นของ Arlen Ness นะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันค่ะ ก็เป็นฝาถังน้ำมันของ HD รุ่นที่ล็อกได้นะคะ เปิดยากนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นไฟหน้า LED นะคะ ส่องสว่างในยามค่ำคืนค่ะ ฝาเดอร์มี่ฝาเดอร์บี้นะคะ สีโครเมียมจากโรงงานค่ะ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งห้า นะคะ เลขเกียร์ หนึ่งห้า ค่ะลูกค้า สีเดียวกันลวดลายเดียวกันนะคะ ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านนะคะ เครื่อง เก้าสิบหก Cubic นะคะสำหรับพี่ใหญ่นะคะ Softail BREAKOut นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ล้อหลังแบบใหญ่นะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนท้ายนะคะ ก็เป็นท้ายแต่งนะคะลูกค้า สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Softail BREAKOut ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ สามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย